กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่อง หน้าที่พ่อจะทำให้ดีที่สุดว่าซั่นว่าพี่น้อง เป็นอีหยังเกี่ยวกับหยังอันนี้เป็นในส่วนของทางบอสบิ๊กเพิ่นได้โพสต์โพสต์นี้ ขณะที่กำลังพาลูกทั้งสองคนเที่ยวที่ญี่ปุ่น เพิ่นก็บอกว่า เมื่อเห็นหน้าลูกก็รู้ว่าความหมายของคำว่า รักแบบไม่มีเงื่อนไขทันทีว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็บอสบิ๊กเพิ่นก็ได้บอกอีกว่า ดีใจที่ได้ทำตามคำพูดตัวเอง ว่าจะพาลูกๆมาที่นี่อีก ได้มาแล้วนะเด็กๆว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลังจากที่บอสบิ๊กได้โพสต์แบบนั้นลงไปเนาะก็มาลองฟังความคิดเห็นของทาง เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องว่าแต่ละท่านเพิ่นสิคอมเมนต์ว่าจั่งใดพี่น้อง บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าในส่วนของทางบอสบิ๊กนี่อยากให้โฟกัสตั้งแต่ลูกๆทั้งสองคนดีที่สุดแล้วว่าซั่นว่า ส่วนเรื่องอื่นทิ้งมันไป น้องบิ๊กอย่าเอามาใส่ใจ เริ่มต้นใหม่ยังไม่สายว่าซั่นว่าพี่น้อง ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า ใช่ใครจะเป็นผู้โชคดี กาลเวลา เดี๋ยวก็รู้ ความจริงใจเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าซั่นว่า คนเราไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แม้กระทั่งตัวเราเองว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่เราต้องมองว่าส่วนดีมากกว่า เราต้องเลือกส่วนดีของคนคนนั้นว่าซั่นว่า ส่วนคอมเมนต์นี้เพิ่นก็บอกว่า นาริตะโตเกียวหนูโชคดีมากๆนะคะ ที่มีพ่อแบบพ่อบิ๊กว่าซั่นว่าพี่น้อง ส่วนคอมเมนต์ของทาง เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งเพิ่นก็บอกว่า มีแม่สวยสตรองเก่งและแสนดี แบบแม่แพรวด้วยจ้าว่าซั่นว่า เก่งทั้งพ่อและแม่ว่าซั่นว่าพี่น้องมาที่นี่ท่านนี้เพิ่นก็เลยกลับมาตอบกลับบอกว่าเสียดายเนาะ เสียดายความเก่งของแม่แพรวบ่น่าเกิดเรื่องเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง อ่าเพิ่นก็เลยบอกว่าอันจริงก็อภัยกันได้นะคะ ตามสิ่งที่เห็นว่าซั่นว่าพี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกว่าอันคนเฮาพลาดกันได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับคนสองคน รวมๆแล้วพ่อบิ๊กรักและทำทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า ลูกก็คือสายเลือดนั่นล่ะ เมียก็คือคนอื่นว่าซั่นว่าพี่น้อง มีหลายคอมเมนต์คือกันพี่น้องก็บอกว่าบอสบิ๊กนี่เป็นพ่อตัวอย่างว่าซั่นว่าทำหน้าที่พ่อได้สมบูรณ์แบบคักอีหลีว่าซั่นว่า เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ผ่านชีวิตครอบครัวมาไม่สมบูรณ์ เลยตั้งใจที่สิสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ของเจ้าของ เป็นพ่อที่ดีตามแบบที่อยากมี แต่ก็ช่างมันเถอะ ใดๆคือนายเก่งมาก ผู้ใหญ่บ้านว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า สงสารเด็กๆ บางทีเงินทองก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับความอบอุ่นว่าซั่นว่า บางท่านก็ว่าอันมีผัวดีบ่รักษาก็สมควรศีลข้อสามทำงานว่าซั่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านละเพิ่นก็บอกว่าเป็นภาพที่อบอุ่นเนาะได้เห็นอ่าพ่อกับลูกเที่ยวนำกันพี่น้องเพิ่นบอกว่าดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มพ่อบิ๊กแล้วก็ลูกๆเทิงสองคนดีใจกับสองเต้าว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าถ้ามีแม่มานำแฮงสิสมบูรณ์คักกว่านี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็เป็นความคิดเห็นเนาะของทาง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากในส่วนของคอมเมนต์ก็ชื่นชมบอสบิ๊กนั่นล่ะพี่น้องว่าทำหน้าที่ของพ่อได้ดีมาก หาไสบ่ได้แล้วพ่อแบบนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ความฮักของพ่อความฮักของแม่เป็นฮักที่บริสุทธิ์ที่สุดแล้วพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า